สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำเหรียญ หลวงพ่อสายนะครับ วัดท่าขนุนนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันก็เป็นเหรียญเก๊นะครับเพื่อนๆเก๊ดีด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้เพื่อนๆชมกันก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อสายวัดท่าขนุนเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ระลึก ในการฉลองสมณศักดิ์ของหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่2เนื้อคือเนื้อทองแดงกับเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง สำหรับเหรียญที่ผมจับอยู่นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับเพื่อนๆดูนะครับตัวตัดละเอียดแบบนี้ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นรุ่น ปี13ของแท้นี่ตัวตัดเนี่ยจะหยาบกว่านี้ นะครับอันนี้เป็นตัวตัดยุคประมาณปี3กว่านะครับเหรียญรุ่นนี้ ก็ถือว่าเก๊ดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ใบหน้านะครับดูนะดูรายละเอียดตัดขอบเนี่ย นะครับครึ่งเหรียญเสมอกันหมดเลยก็เหรียญ ลักษณะของการตัดขอบเนี่ย ก็เป็นยุคของปี3กว่า นะครับก็คือ3ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆดูนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญแท้นี่เพื่อนๆตัวตัดจะหยาบกว่านี้เดี๋ยวผมใช้ดูตัวตัดที่เป็นเหรียญปี17กะไหล่ทองรุ่นเก่านะครับดูกะไหล่ เราดูกะไหล่ก่อน เป็นเหรียญนี้ เป็นเหรียญพระสังฆราชดูฮะกะไหล่ทองรุ่นเก่า ต้องเอาทองมาตีนะครับแล้วดูตัวตัดปี17เราดูนะครับ ตัวตัดนี่มันจะบ่งบอกถึงยุคนะครับเพื่อนๆผมจะดูตัวตัดเพื่อนๆลองดู เห็นนะครับ ตัวตัดจะบ่งบอกถึงยุค อายุของพระนะครับ เราจะเห็นความหยาบ นะเราจะเห็นความหยาบ การย้อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องปรับโฟกัสนิดนึงแสงสะท้อนมากเลยเพื่อนๆดูนะครับ เราจะเห็นความหยาบ ของยุคปี1กว่าหรือว่าตั้งแต่ปี1ต้นๆนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆตัวตัดจะต้องหยาบเป็นท่อเป็นบั้งอยู่ประมาณนี้ เมื่อมาเทียบตัวตัดกับปี13ที่เก่ากว่านะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนิดนึงครับ ดูหน้าหลวงพ่อนิดนึง เห็นไหมครับว่าการปั๊ม นะฮะ รายละเอียดนะฮะ ในดวงตา เปลือกตาต่างๆก็ชัดเจน ริมฝีปากต่างๆก็มีร่องรอยของการกระแทกถ้าเพื่อนๆเห็น ก็เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง ก็เหรียญถ้าสวยๆอยู่ที่ประมาณ10,000กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ 18,000 19,000 ถ้าสภาพนี้เพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอก็อยู่ประมาณ 8-9 พันหรือหมื่นต้นๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่เก๊ดี บางคนก็โดนมานะครับเราลองมาดูด้านหลังกัน ก็ด้านหลังก็จะเป็นยันพระเจ้า5พระองค์นะครับมองเผินๆก็คล้ายๆกับยันของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ แต่จะไม่มีรายละเอียดด้านในนะครับ หลวงปู่ทิมก็เป็นยันคล้ายๆเป็นรูปคนยันพระเจ้า5พระองค์เหมือนกัน นะครับ เราลองดูผิวด้านหลังนะครับ คือต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จากประสบการณ์ที่เห็นมาเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าคนไม่เคยเล่นพระไม่เคยจับพระ นะครับ หรือไม่เข้าใจเรื่องตัวตัดนะหรือจำใบหน้าของหลวงพ่อไม่แม่นต้องบอกว่าโดนแน่นอนครับเพื่อนๆเพราะเขาแกะบล็อกได้ดีมากนะครับแกะบล็อกได้ดีมาก ก็ต้องบอกว่าถอด พิมพ์ออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างคม ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหูเหรียญ นะครับ คือ แนวทางของการดูพระนี่มันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องมาเชื่อผมหรอกครับให้ดูเป็นไกด์เอาเพื่อนๆลองดูหูเหรียญเนี่ย เห็นไหมครับ ความธรรมชาติเนี่ย ขาดหายไปเห็นไหม ลองดูการปิ้นขอบเหรียญ มีการลองเบ้านะครับมีการเจาะ นะครับเจาะนี่ที่มีความหนาเกินแล้วก็ขอบปิ้นเนี่ยนะครับทีนี้ตำแหน่งต่างๆเนี่ยตัวอักษรเนี่ย หัวตัวอักษรต่างๆเขาทำได้ใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆลองดูรายละเอียดนะครับเราจะเห็นว่า หัวตัวอักษรในรุ่นนี้ที่เป็นของแท้ก็จะมีความกลม นะครับแล้วก็มีเส้นแตกต่างๆเหมือนๆกันคล้ายๆกัน ดูที่พื้นเหรียญนะครับอาจจะมีผดบ้างมี นะครับมีผดมีกากขึ้นมาให้เราเห็นบ้าง นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่เก๊ดี นะครับ เห็นแรกๆเนี่ยผมยังเข้าใจว่าเป็นเหรียญแท้นะครับแต่พอมาพลิกดูตัวตัด เพื่อนๆลองดูตัวตัดที่ผมสไลด์ให้ดูอยู่เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าเป็นตัวตัดยุคปี3กว่า นะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวตัดที่เป็นเหรียญแท้ นะครับถ้าเหรียญแท้นี้ตัวตัดเนี่ยจะมีความหยาบกว่านี้ นะครับบ้อง หรือว่าท่อต่างๆหรือว่าจะเป็นฟันเนี่ยจะหยาบจะเหลื่อมล้ำกว่านี้และการย้อยต่างๆเนี่ย ก็นำมาแนะนำให้เพื่อนๆดูถ้าเจอถ้าพบ เหรียญรุ่นนี้สวยๆ นะครับ ในราคา 800-900 พันกว่าบาทต้องบอกว่าเก๊นะครับเพื่อนๆเพราะเหรียญจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า สภาพนี้ก็มีอยู่หลายพันบาทนะครับราคาที่จะเช่า ซื้อกันเนี่ยต้องบอกว่าอย่ารีบอย่าร้อนนะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆลองดูที่ใบหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าการปั๊มต่างๆเม็ดในตาเปลือกตาลูกตาเราจะเห็นความคมชัดนะฮะ เห็นความคมชัดเลยร่องรอยของการกระแทกต่างๆความธรรมชาติมันมีนะครับต้องบอกว่าเก๊ดี ถ้าพบถ้าเจอก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆ เหรียญรุ่นนี้เก๊ประมาณปี3ต้นๆหรือนะอยู่ในช่วงประมาณ ช่วงนั้นนะครับเพราะดูจากร่องรอยของตัวตัด ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆอยู่ตลอดว่าเวลาเราดูตัวตัดเนี่ยตัวตัดอาจจะมีหลายตัวก็จริง แต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าเครื่องมือนะครับหรือว่าตัวตัดหรือความละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงยุคถึงพศดูนะครับ เป็นการห่มคลุมจีวรห่มคลุมก็จะมี นะ มีรอยยับมีรอยย่นของจีวรเกิดจากการกระแทกเหมือนกัน นะครับถ้าพบถ้าเจอต้องระวังนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเหรียญนี่แกะค้นมาแกะออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี หลังที่ถอดบล็อกออกมาจาก แม่พิมพ์แล้วเนี่ยก็มาแต่ง นะครับ ดูขอบเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นชัดเจนว่าเป็นพระเก๊ นะครับเพราะว่าตัวตัดเนี่ยคนละยุคกันเลย นะครับ ถ้าพบถ้าเจอดูกันให้ดีนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อสายวัดท่าขนุน เนื้อทองแดง กะไหล่ทองหายากนะครับ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเหรียญเสริมออกมาด้วยนะครับ ในยุคหลังๆแล้วก็เข้าใจว่าในยุคนั้นปี13เนี่ย ก็มีการทำเสริมออกมาด้วย ก็ข้อมูลก็มีอยู่ว่าประมาณ1,000 กว่าเหรียญนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแท้ที่เป็นเหรียญหลักในปี2513ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2เนื้อก็คือ เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง แต่ว่าเนื้อทองแดงกะไหล่ทองเนี่ย จะมีราคาที่แพงกว่าและได้รับความนิยมมากกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปครับขอบคุณครับ